ค่ะไปแล้ว นี่สับแหลกแล้ว
อือหือ
โอ้โหแน่นปึ๊กเลย
นะ
ทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทสให้ดูว่า ระหว่างเหยื่อสับแหลกของเรานะคะ ระหว่างเหยื่อตัวนี้นะ ระหว่างระหว่างเหยื่อตัวนี้นะคะ นี่ก็คือ อันนี้นะคะ เหยื่อสับแหลกนะคะ กับ ขนมปังอันนี้นะคะ นี่ สับแหลกกับขนมปังมาดูกันนะคะว่า ปลาจะเข้าอะไรก่อนกัน ปลาจะดึงสายไหนก่อนกันนะคะ มา อันนี้ต่อให้ด้วยนะ ใช้ระยะ สองจุดเจ็ด ด้วยนะ อันนั้นเขาให้ สามสิบหก เลยนะ ให้เขาส่งไกลๆ เราส่งใกล้ๆ อ่ะดู ดูระยะคันก็รู้แล้วอะว่าคนละ คนละรุ่นนะคะ มา ทอยพร้อมกันไปเลย อ่ะให้ทอยก่อนด้วยอ่ะ อ่ะไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ใครจะได้วัดปลาก่อนกันนะ ไม่มีการขี้โกงนะคะ ธรรมชาติของการตกปลาคือ ถ้าเห็นปลาแบบ ดึงอ่ะ นักตกปลามันต้องวัดอยู่แล้ว ไม่มีการแบบว่า ออมมือให้กันนะ แต่ตอนนี้ทุ่นดิฉันหายอีกแล้วนะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ทุ่นใครจะมีอาการก่อนกันนะคะ ตอนนี้ทุ่นยังไม่มีอาการทั้งคู่นะทุกคน
สู้เขาฟาร์มเฮาส์
อันนี้ อันนี้คือสับแหลก อันนั้นคือฟาร์มเฮาส์นะคะ มาดูกันว่าใครจะได้ดึงปลาขึ้นมาก่อนกันนะเพื่อนๆ ตอนนี้ของเรารู้สึกว่าจะมีอาการเบาๆ สับแหลกจะมีอาการเบาๆแล้วนะ
เฮ้ย
นี่นี่นี่อาการมีแบบเบาๆนะทุกคน ทางนั้นยังนิ่งอยู่นะ มาดูกันนะคะ ดูว่าสับแหลกกับฟาร์มเฮาส์นะ ปลาจะกินอะไรก่อนกัน เดี๋ยวคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นสับแหลกกับไส้เดือน วันนี้หาไส้เดือนมาไม่ทันนะคะ ดูกันนะคะว่า ทุ่นใครจะมีอาการก่อนกันนะ แล้วนิ่งทั้งคู่ค่ะทุกคน
อืมอืม ฟาร์มเฮาส์สู้ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า จมแล้วจมแล้วเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวนะ สับแหลกมีอาการมีอาการเบามาก ทุกคน
เดียวเดียวเดียว
เดี๋ยวนะ ถ้าถ้าลงอีกนิดนึงนี่สับเลยนะ มันอม ทุกคนไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะคะ คือมันลงไปแล้วหนึ่งข้อนะ แต่แล้วมันก็นิ่งนะคะ ทุกคน คุณเรามีอาการแล้วแหละ เอาไงเนี่ย ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว นี่สับแหลกแล้ว
อือหือ
โอ้โห แน่นปึ๊กเลย เดี๋ยวนะ เจอสองตัวปะเนี่ย ตอนนี้สับแหลกได้แล้วนะคะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนอุปสรรคทั้งเยอะเหลือเกิน
ดึงไปทางนู้นดิ เลี้ยงไปดิ
อ่า
อื้อหือได้แล้ว
ได้แล้วนะคะ
เอ้า
เออ ตักปลาไม่ได้มานี่ตักเอง
ก็มี ดึง
โอ้จามกล้อง ดูนะทุกคน โอเค ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว สรุปว่าสับแหลกนะคะ กินก่อนฟาร์มเฮาส์นะจ๊ะ
ส่วนฟาร์มเฮาส์ของเรา
ยังนิ่งอยู่นะคะ
ยังนิ่งครับ
อ่า สับแหลกได้ตัวนะคะ นี่ ไป